ผมพงศกร ยุทธโกวิทนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องวางแผนระบบไฟฟ้ามาพอสมควรแล้วครับแล้วก็มางานนี้ก็เพราะว่าเรื่องของวิกฤตโลกร้อนนะครับเข้าใจว่าพลังงานโดยเฉพาะไฟฟ้าเนี่ย อาจจะเป็นส่วนสำคัญในการปลดปล่อยคาร์บอนค่อนข้างเยอะจริงๆรัฐบาลไทยเราก็มีแผนที่จะเป็น carbon neutrality ปี 2050 นะครับแล้วก็อาจจะเป็น Net Zero ในปี 2065 ฉะนั้นแปลว่าตัวเราเองซึ่งมีการผลิตการนำกระแสไฟฟ้าไปให้ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องตระหนักเรื่องนี้ครับว่าเราจะมาดูเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับในงานนี้ก็จะมีเรื่องของโซลาร์แบตเตอรี่แล้วก็มีการพูดเรื่องของ policy maker ที่จะ implement พวก decarbonization ในอนาคต อันนี้ก็เข้าใจว่ามันก็น่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็มี case study ในต่างประเทศที่จะมาคุยกันนะครับแล้วก็มี activity ในเมืองไทยที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ซึ่งก็น่าสนใจแล้วก็ น่าจะเข้ามาติดตามชมนะครับ ผมไม่เชื่อว่าการที่จะ achieve เรื่องของ carbon neutrality ได้ มันต้องเป็นความร่วมมือของหลาย ๆ ส่วนนะครับ ภาครัฐ utility เอง หรือภาคเอกชนเองที่จะต้องมาลงทุนในเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่ามันก็เป็นงาน exhibition ที่ดีที่ทุกคนจะได้มาดูเทคโนโลยี แล้วก็ได้มารู้ว่าอนาคตเราควรต้องปรับตัวยังไง แล้วก็ควรจะทำตัวยังไงเพื่อให้เหมาะสมกับโลกอนาคตครับ